เมืองสุพรรณนะครับเป็นเมืองที่ผลิตศิลปิน ผมเชื่อว่า เพลงพื้นบ้านเพลงแหล่เพลงอีแซวเพลงฉ่อยมันไม่หายไปจาก โลกนี้แน่นอน มันคืออัตลักษณ์มันคือเอกลักษณ์ของประเทศไทยนะที่ มีประเทศไทยเท่านั้นแล้วมีเฉพาะที่สุพรรณบุรีเท่านั้น ครับก็ในฐานะที่ คุณอาไวพจน์นะครับผมเรียกว่าคุณอาเพราะว่าผม อยู่กับท่านมาตั้งแต่ เกิดนะครับตั้งแต่จำความได้แล้วก็เห็นคุณพ่อกับคุณอาไวพจน์เนี่ยนั่งร้องเพลงด้วยกันที่บ้านทุกวันนะครับ แล้วก็คุณอาไวพจน์จะพูดเสมอว่าเวลา ไปเล่นที่ไหนเราเจอคุณอาที่ไหนคุณอาจะบอกว่า สูทตัวแรกที่คุณอาไวพจน์เนี่ยได้ใส่ก็คือ สูทจากคุณพ่อของผมที่พ่อผมตัดให้แล้วก็ได้ขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกนะครับตอนที่คุณอาไวพจน์เปิดวงไวพจน์เพชรสุพรรณเป็นครั้งแรกนะครับก็สิ่งที่เห็น ความเปลี่ยนแปลงของคุณอาไวพจน์อันนี้คือศิลปินที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของสุพรรณเพราะว่าการพัฒนาอันนี้เห็นชัดๆเลยครับว่าทำไมคุณอาไวพจน์ถึงชื่อไวพจน์เพชรสุพรรณอันนี้คือตรงตามชื่อที่ คุณอาไว พจน์เป็นลูกศิษย์ของคุณอาชัยชนะบุญโชติจริงๆแล้ว ทั้งสองท่านเนี่ยครับ ตั้งแต่จำความได้คือผมเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ พอประมาณสัก3 ขวบก็เห็นแล้วคุณอาชัยชนะคุณอาไวพจน์มานั่งที่บ้าน แล้วก็นั่งต่อเพลงกันบางทีบางวันก็นั่งร้องลิเกกันบ้างร้องลำตัดกันบ้างร้องอีแซวกันบ้างร้องเพลงแหล่กันบ้างโดยมีคุณพ่อผมเป็นไกด์ให้นะครับพอผมเริ่มรู้เรื่องขึ้นก็ผมได้เป็นคนให้จังหวะของคุณอาทั้งสองท่านก็คือเริ่มตีกลองคุณอาจะสอนให้ตีจังหวะสามช่าตีจังหวะบีกินเพื่อเป็นคนให้จังหวะให้คุณอาเวลาคุณอาร้องเพลงกันนะครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้สิ่งที่เราเห็นได้เลยว่า ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ คนนี้ ยังทำอยู่เสมอนั่นคือการพัฒนา แล้วก็อัปเดต สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา จำได้เลยครับว่าเมื่อตอน3 เดือนก่อนที่คุณอาจะเสีย เราโทรหากันนะครับบอกว่า อาบอกว่าเอ้ยหนึ่งลูก หนูอย่าลืมทำเพลงให้อาหน่อย ผมไม่เคยทำเพลงให้อาร้องเลย ก็เป็นครั้งแรกที่อาบอกว่าเอ้ยอย่าลืมเอาเพลงของอามาทำหน่อยนะ อาก็วัยรุ่นนะเว้ยอะไรเงี้ย ผมบอกว่าแย่เล่นๆอาว่าอาครับตอนนี้เขามีวัยรุ่นอ่ะชอบเอาเพลงแรปมาร้องนะบอกเฮ้ยข้าก็ร้องแรปได้แล้วอาก็ร้องเพลงแรปโชว์เลยเขาร้องแรปสดๆโชว์เดี๋ยวนั้นเลย เราบอกว่าอาเดี๋ยวเราหาเวลาว่างๆกันแล้วเดี๋ยวเรามาทำเพลงร่วมกัน และไม่น่าเชื่อครับว่าการทำเพลงครั้งแรกในชีวิต ให้คุณอา มันจะเป็นการทำเพลงไว้อาลัยครับ ผมรู้สึกว่า มันเศร้าเกินกว่าที่เราจะรับได้ ความรู้สึกที่มีสำหรับคุณอาไวพจน์นะครับก็ เราเป็น อาหลานกันนะครับ เหมือน เคยพยายามจะเรียกพ่อแล้วเคยบอกเรียกอาแล้วตอนที่พ่อของผมเสียผมบอกว่าอาพ่อผมเสียแล้ว ผมเรียกพ่อแล้วกันอาบอกเฮ้ยไม่ได้ข้าเป็นอาดีแล้วเพราะ พ่อเองเป็นอาจารย์ข้า นะครับจนกระทั่งแบบ เราจนทุกวันนี้เราก็พยายามเรียกพ่ออาก็จะเรียกกลับมาว่าอาอยู่ดีนะครับมันก็เลยแบบมีความผูกพันกันตั้งแต่เด็กๆเห็นคุณอามาตั้งแต่เด็ก แล้วสิ่งที่เราประทับใจคือ ตอนเด็กๆเนอะเรามีวงดนตรีวงหนึ่ง ชื่อวงตอนนั้นคือวงหนึ่งสยามครับ คุณพ่อ และคุณอาไวพจน์เป็นคนตั้งให้ เพราะว่าเราเห็นเราชื่อหนึ่งก็ตั้งชื่อว่าหนึ่งสยามและนักร้องประจำวงตอนนั้นไม่ใช่ใครครับก็คือคุณอาชัยชนะคุณอาไวพจน์เพชรสุพรรณ ซึ่งเป็นนักร้องประจำของวงนี้ตั้งแต่ผมประมาณสัก6 ขวบนะครับก็มีวงนี้มาแล้วก็เราก็เล่นตามงานวัดตามงานขึ้นบ้านใหม่ตามงาน ทั่วไปครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการใช้ชีวิตของนักดนตรีอาชีพคนหนึ่ง ถ้าไม่มีคุณอาวันนั้นก็อาจจะไม่มีชื่อหนึ่งจักรวาลในวันนี้ก็ได้ครับ นะครับ ครับ ถ้าสิ้น ขุนพลเพลงแหล่แล้วอนาคตของเพลงสุพรรณจะเป็นยังไงผมเชื่อว่า เมืองสุพรรณนะครับเป็นเมืองที่ผลิตศิลปิน ผมเชื่อว่า เพลงพื้นบ้านเพลงแหล่เพลงอีแซวเพลงฉ่อยมันไม่หายไปจาก โลกนี้แน่นอน มันคืออัตลักษณ์มันคือเอกลักษณ์ของประเทศไทยนะที่ มีประเทศไทยเท่านั้นแล้วมีเฉพาะที่สุพรรณบุรีเท่านั้นสามารถ สืบสานวัฒนธรรมหรือวิธีการร้องเพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงพื้นบ้าน ได้ดีที่สุดและผมถือว่าจังหวัดสุพรรณเนี่ยเป็นจังหวัดที่ผลิตนักร้องลูกทุ่งมากที่สุด เราสังเกตได้ว่าครับเวลาผมไป เป็นกรรมการตัดสินประกวดดนตรีที่ไหน ถ้าเขาบอกว่านักร้องคนนี้มาจากสุพรรณเราเชื่อได้เลยว่าคนนี้เสียงดีแน่นอนและเสียงดีจริงๆ แต่ว่าใครเสียงดีที่สุดมันอยู่ที่ว่าคุณประสบการณ์ ใครมากที่สุดเพราะคุณอาไวพจน์เคยพูดเสมอว่าเด็กสุพรรณทุกคนอ่ะ ร้องเพราะทุกคน เสียงเหน่อทุกคนแต่ว่าร้องเพลงอ่ะเขาไม่เหน่อเลย อันนี้คุณอาเคยพูดผมตั้งแต่ โอ้เกือบ20 กว่าปีแล้วว่าเนี่ย เอกลักษณ์ของเพลงลูกทุ่งอ่ะ สุพรรณคือที่หนึ่งของเมืองไทยคือที่หนึ่งของโลก ไม่ว่าคุณ จะพยายามร้องเพลงในแบบฝรั่งแค่ไหนคุณเชื่อไหมว่า ต่างชาติไม่สามารถร้องแบบเราได้อันนี้คือเอกลักษณ์ของประเทศไทยนี่คือเอกลักษณ์ของสุพรรณบุรีครับ สิ่งที่ผมอยากฝากไว้ให้กับ เยาวชนรุ่นหลังนะครับ ผมว่าไม่ใช่ผมอะผมว่าคุณอาแหละครับเคยพูดผ่านผมว่าหนึ่งฝากวงการลูกทุ่งด้วยนะลูก ฝากเพลงพื้นบ้านด้วยอาพูดผมเสมอว่า อาไม่อยากให้มันหายไป เองดูสิลูกทุ่งสมัยเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากมันไม่รู้ว่า สัมผัสมันเป็นยังไงแล้ว เรารับรู้ได้ว่าเอ้ยอา ด้วยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอ่ะแม้กระทั่งคุณอาเขายังรับรู้เลยว่าด้วยยุคสมัยเปลี่ยนไปแต่เราทำยังไงที่จะให้ความขลัง ของบทเพลงลูกทุ่งบทเพลงฉ่อยบทเพลงอีแซวมันยังคงอยู่ ไอ้พจน์เคยพูดอยู่คำหนึ่งว่า ไอ้แรปที่มันร้องกันเนี่ย มันก็คือเพลงฉ่อยเพลงอีแซวเหรอวะ บอกว่า อายังเคยบอกว่า อายังเคยคิดเลยว่าอยากจะแรปเลย แล้วเขาก็แรปให้ผมฟังตลอดนะผมไม่รู้ว่าคนอื่นเคยฟังหรือเปล่าแต่ผมว่าฟังตลอด ผมมีความรู้สึกว่าแรปมันก็คือเพลงฉ่อยเพลงอีแซวแหละสังเกตง่ายๆครับเราฟังเพลงแรปสมัยเนี้ย เมโลดี้อะ พอเราฟังว่าเอ้ยเมโลดี้เพลงนี้ทำไมฮิต อยากให้ทุกคนฟังให้ดีๆครับมันคือเมโลดี้เพลงแหล่ ที่พ่อเพลงแม่เพลงของจังหวัดสุพรรณได้สร้างไว้ ไม่ใช่เมโลดี้ใหม่ ที่เด็กๆฟังว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งใหม่แล้วมันดูแบบ เฮ้ยดูเท่มันดูแบบแปลกใหม่จริงๆแล้ว คนรุ่นเราอะฮะ หรือรุ่นพ่อรุ่นแม่จะรู้เลยว่านี่มันคือเพลงฉ่อยมันคือเพลงอีแซวแหละแต่แค่มาบิดทำนองใส่เทคโนโลยีของความเป็นดนตรีสมัยใหม่เข้าไปมันเลยดูใหม่แต่จริงๆแล้วมันคือเพลงฉ่อยเพลงอีแซวบ้านเรานี่แหละครับ